ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
เพื่ออะไรลูก เพื่ออะไรครับ ตอนเข้าแถวตอนเช้าเพื่ออะไรลูกทำอะไรมั่ง ตอบเลยลูก
กษัตริย์นะครับ ซึ่งสามสถาบันนี้นะครับ เป็นสถาบันประจำจิตใจของเรานะครับ ซึ่งเราก็เป็นชาว
มัคี อยู่เสมอ
มีเหตุผลค่ะ
จ้ะอันนั้นคือ
ห่วงของเงื่อนไข
สามห่วง
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตัปัญจศีลานิยาจามะ
ถูกไหม ถูกแล้วลูก เอาลงใครที่กีฬาอะไรเกม ปากน้ำโพเกมจัดวันที่
สามนายอภิรัตน์ด่วนนภาสี่ทับสาม ห้านางสาวธนิษฐาแจ้งชาติหกทับหนึ่งค่ะ สำคัญนะคะของเยาวชน เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายค่ะ ก็